น้องขวัญพี่ขออนุญาตถามถึงเรื่องตอนนี้ไอ้น้องหยาด เห็นไหม เห็นไหม
เสพเสพมาเยอะ
รู้เลยว่าถามเรื่องอะไร
อ่านเยอะ
กับเรื่องเพื่อนสนิทของเราตอน
อะไรนะ
เราเป็นเพื่อนสนิท
นี้ที่มีข่าว
มีให้กำลังใจ
เออให้กำลังใจหรือ
อ๋อ
อยาก
ยังไงไหมเอ่ย
เรื่องขวัญใช่ไหมคะก็ คืออันเนี้ยอยากก็ขอว่าอยากขอไม่ตอบอะไรแทนเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องของครอบครัวเขา แต่ว่า คือด้วยความที่เราอยู่กลุ่มเดียวกันเราก็ต้องให้กำลังใจกันเป็นธรรมดาอยู่แล้วค่ะ
มีพูดคุยอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เขาได้มีมาปรึกษาหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
เขามาปรึกษาหรือว่าช่วงนี้
ไม่มีค่ะไม่มีแต่ว่า ก็ พอมันมีการเจอกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีให้กำลังใจกันเป็นธรรมดา
คือเจอขวัญล่าสุดเมื่อไหร่เอ่ย
ก็น่าไม่กี่วันที่แล้วเนี่ยค่ะ
อืม
กำลังใจดีมากน้อยขนาดไหน สีหน้า
เขาเป็นคนยังไงเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้เรา
หรอเขาก็ โอเคนะคะ อืมไม่อยากตอบแทนเลยอ่ะเพราะเรื่องนี้แบบเซนซิทีฟมากเลยอะค่ะ
แต่สำหรับเราก็คือให้กำลังใจเพื่อนปกติ
ก็ใช่ก็คงไม่ใช่แค่หยาดคนเดียวเนาะไม่ว่าจะเป็นเกรซเป็นใครก็ คือก็เราไม่ได้ให้กำลังใจกันแค่เวลามีปัญหาอยู่แล้วเวลามีเรื่องดีๆเราก็ยินดียินดีกันอยู่แล้วอะค่ะอืม
จริงๆเราเป็นห่วงสภาพจิตใจเขาไหมคะเพราะว่าข่าวมันค่อนข้างออกมาหนักมากอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็เป็นห่วงนะคะแต่ก็ เหมือนหยาดว่า อย่างหยาดกับขวัญหรืออะไรอย่างเงี้ยเราอยู่มานานแล้วอะอยู่วงการมาตั้งแต่เด็กมาเดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีแหละค่ะ
จากที่เรามองพี่ขวัญเขาเครียดแค่ไหนครับพี่ยา
เนี่ยไม่อยากตอบแทนเลยขออนุญาตจริงๆนะคะขอไม่ตอบแทนละกันเพราะว่าตัวหยาดเนี่ยก็คงไม่ได้ไปรับรู้ความรู้สึกเขาว่าเขารู้สึกอะไรแค่ไหนอะค่ะ
อย่างขออนุญาตที่คนก็อาจจะมีการเปรียบเทียบกันว่าอย่างน้องหยาดเองก็ให้คุณแม่ดูแลให้เหมือนกันอะไรเงี้ยเอ๊ะ ตรงเนี้ยค่ะคนอาจจะเปรียบเทียบเอ๊ะกับจะมีปัญหาอะไรยังไงไหม
ค่ะ อ๋อก็ คืออยากกับคุณแม่ก็ เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะแล้วก็คุณแม่ดูแลใช่ไหมแต่ก็ พออยากโตขึ้น ก็แม่ก็ไม่ได้ดูแลทุกเรื่องเหมือนเดิมอะค่ะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะค่ะ
อย่างตัวเราเองเราค่อนข้างเข้าใจทั้งในฐานะของคนเป็นลูกและคนเป็นแม่ไหมคะถึงว่าแบบ
อืมเราเข้าใจ
เนี่ยขอไม่ตอบแล้วกันนะพี่จริงๆขอไม่ตอบแล้วว่าขออนุญาตเลยว่าอย่าเปรียบเทียบเลยดีกว่าเพราะว่า คนละครอบครัวแล้วก็คนละประเด็นเลยอ่ะมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากจริงๆอ่ะเรื่องครอบครัวค่ะขออนุญาตละกันนะคะ
สุดท้ายอยากให้กำลังใจยังไงกับเพื่อนบ้าง
ก็ให้กำลังใจตามประสาเพื่อนแหละค่ะพี่ เนาะหนูขอ ไม่เอี่ยวเรื่องนี้ดีกว่านะคะมันเซนซิทีฟเกินไปอะค่ะ
โอเค
อืม